สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะเอามาเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะครับที่กำลังสนใจเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับว่าความรู้เป็นศูนย์เรียนจบไม่ตรงสายก็สามารถทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ได้นั่นเองนะครับขอแค่คุณเนี่ยมีความสนใจและก็มุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนนั่นเองนะครับขอเชิญพบกับคุณนิกได้เลยครับผมโอเคครับก็อยากให้อ่าคุณนิกเนี่ยแนะนำตัวเองหน่อยนะครับว่าอ่าชื่ออะไรเรียนจบอะไรมานะครับ
โอเค ชื่อดิกนะคะ เรียนจบเอ่อวิศวกรรมการบินจาก เอ แบค ค่ะ
อืมครับผมอยากถามคุณนิกว่าเอ่อทำไมถึงสนใจการเขียนโปรแกรมแบบว่ามีใครแนะนำอะไรมาไหมหรือว่าสนใจเองแล้วก็เริ่มเริ่มเรียนเอง
เอ่อก็จริงๆต้องเล่าก่อนว่าตอนเอ่อช่วงเรียนจบแรกๆอ่ะคือเราอะได้มีโอกาสไปช่วยงานอาจารย์เออ
ครับผม
ทำแบบทำแบบเอกสารที่เกี่ยวกับ coding นี่แหละ
อืม
อืมใช้ภาษา Python ประมาณนั้นนะแต่ว่าแบบเราก็ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้ยุ่งกับตัวเอกสารนะคือเหมือนกับเราแค่แบบมาจัดเรียงอะไรเงี้ยเออ
อืม
อืมประมาณนั้นแล้วก็บวกกับเออช่วงนี้ช่วงโควิดก็งานการบินอ่ะมันก็แบบไม่ไม่หายากอ่ะเออไม่มีหรอกประมาณเนี้ย
อืมอืมใช่ อืม
แล้วก็เราอ่ะไม่ได้แบบมี passion ในการทำแบบด้านนั้นด้วยเออก็พูดง่ายๆก็แบบเราอ่ะยังหาตัวเองไม่เจอว่าแบบเราอ่ะชอบอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อืม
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 นะคะเออเราเราก็เลยเหมือนกับเปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะเรียนรู้อะไรใหม่ๆดูเออประมาณนั้นแหละ
อืมอ่าทีนี้อยากถามคุณนิกครับว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบเริ่มเริ่มฝึก
แรงบันดาลใจเหรอ
อืม
เออแรงบันดาลใจของเราอ่ะเออก็คือแบบเราต้องบอกว่าแบบตัวเราเองดีกว่าเป็นแรงบันดาลใจของตัวเอง
อืมอืม อืม
เพราะว่าเราอ่ะช่วงที่แบบเราคิดที่จะเริ่มทำใช่ปะคือเราต้องมองภาพตัวเองอะว่าเราอ่ะอยากให้ตัวเองเป็นแบบไหนในอนาคต
อืม อืม อืม
เออกับเอ้ยเราอยากให้ตัวเองเก่งเราอยากให้ตัวเองมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ว่าเราก็ไม่ต้องฝันว่าแบบเฮ้ยเราต้องเก่งระดับประเทศอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคือเราก็แค่แบบคิดว่าเอ้ยเราอยากเก่งอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
อืมก็เรามองภาพตัวเองไว้เป็นแบบไหนเราก็ตรงนั้นอะมาเป็นแบบแรงบันดาลใจของเราเออประมาณนั้นแหละ
โอเค ดีมากครับทีนี้อยากถามถึงอ่าการเรียนรู้ของนิกหน่อยเทคนิคเพราะว่านิกเนี่ยคือเริ่มต้นจากศูนย์เลยใช่ไหมเริ่มเริ่มจากศูนย์เลยนะครับก็เลยอยากจะถามว่าเทคนิคการเรียนรู้เนี่ยทำยังไงบ้าง
ใช่ เทคนิคการเรียนรู้เหรอคือเอาจริงๆเราแบบดูแค่ YouTube เลยนะ
อืมอืม
<coughs> อืม แต่ว่าเหมือนกับอย่างแรกเลย mindset ของเราอะต้อง
อืม
ต้องต้องคิดว่าแบบเฮ้ยมันยากอะอะไรเงี้ย
อืม
ต้องลบต้องลบไปอะไรเงี้ย
อา ๆ ใช่ ๆ
ต้องลบไปประมาณนั้นนะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่าแบบเอ้ยเราจะทำได้อ่ะ
อืม อืม
มันจะมีความมั่นใจในการแบบเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็มีแบบ passion มากขึ้นเออพอมีตรงนั้นแล้วอะ
อืม ครับผม
เทคนิคของเราใช่ไหมก็คือเราส่วนใหญ่นะเราจะดูเป็นแบบโปรเจกต์มากกว่า
อืมอือ
เออ
ๆ ๆ
ใช่ใช่เพราะว่าเราอะแบบว่าไม่ค่อยแบบเหมือนกับไปนั่งหาอ่านทีละเรื่องอะไรเงี้ยคงไม่ใช่อ๋อก็คือก็คือเราอะหาก่อนเราจำได้แล้วคือเราหาก่อนว่าเรื่องที่เราสนใจอะคือเราต้องเราต้องเรียนอะไรบ้างเออแล้วเราไปเจอคลิปคลิปโอมอะ
อืม อืม อ๋อ มาจากคลิปโอม โอเค
เออเหมือนเหมือนเหมือนกับโอมสรุปว่าอะไรนะ เอช ที เอ็ม แอล กับ ซี เอส เอส ป่ะ
อือ ๆ ๆ
เออว่าแบบเอ้ยถ้าอยากรู้เรื่องนี้อะไรเงี้ยเอออยากรู้ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส ต้องแบบต้องรู้ต้องเรียนเรื่องอะไรบ้าง
อืม อ๋อ
เออเพราะว่าเพราะว่าเราเราว่าแบบมันต้องรู้แบบ scope
อืม
กว้างๆก่อนว่าเราจะ
อือ ๆ
เราจะได้แบบเหมือนจัดการตัวเองถูกอะไรเงี้ย
อืม ใชๆ
อืม่
ๆ
เราเราว่าเราโชคดีมากที่แบบเจอคลิปองค์กร
โอ้โฮ
เออ
<chuckles> ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยจริงๆแบบเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแบบไปหาเองเนี้ยมันมันแบบยากอ่ะ
<chuckles> อืม
เออเพราะว่ามันนั้นก็ถ้ามีไกด์ก็ดี
อืม โอมนี่เหมือนแบบเป็นไกด์ให้นิก
แต่ว่าถ้าไม่มีก็
แบบนี้ใช่ไหม ให้ ให้นิกแบบไป ไปถูก ไปต่อได้ ประมาณนี้
ประมาณนั้นอะเออแต่ว่าเราว่าแบบมันต้องมันต้องรู้สโคปกว้างๆก่อนอะประมาณนั้นอะแล้วก็เราก็มาจัดการตัวเองประมาณเนี้ย
อืมอืม อืม ครับผม โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวอยากให้นิกเนี่ยพูดถึงเรื่องของโปรเจกต์ที่ ที่ทำเข้าไปนำเสนอแล้วก็ได้งานหน่อย ว่าลักษณะโปรเจกต์เป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อืมโอ้โหอันนี้ต้องน่าจะต้องเล่ายาวเลยอะคือแบบ
ได้ได้เล่าเลย
คือแบบว่าต้องเล่าตั้งแต่ตอนไหนดีเออคือเราสมัครงานหลายที่เหมือนกันโอเคคือแบบว่าที่แรกอะเราสมัครแบบเป็น front-end นี่แหละ
อืม
แต่ว่าเราอะไม่มีเรียกอะไรไม่มีผลงานอะเออประมาณนั้นอะ
อืม อืม
เออก็เลยแบบเหมือนกับก็ไม่ได้ละมั้งเออแล้วก็เราก็แบบเหมือนกลับมาฝึกเรื่อยๆอืม
อืม
<coughs> ประมาณนั้น
อืม
ก็แบบผิดหวังไหมมันก็ผิดหวังนะ
อืม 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 เข้าใจ
แต่ว่าก็กลับมาฝึกเรื่อยๆเออ
<chuckles> อืม
<coughs> แล้วก็เราก็สมัครที่สองขอกินน้ำ คอแห้ง โทษที
<chuckles> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตัดออกได้ <clears throat>
ไม่ต้องตัดก็ได้
อา เล่าต่อ เล่าต่อเลย
โอเค แล้วเราก็สมัครที่สอง
<coughs>
คือที่สองอ่ะ เออเราก็เลยลองไปสมัคร เอ่อ ตำแหน่งเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น Python Backend มั้ง
อื
เอ้ย เป็น
ม
Python Developer เราจำ
อืม อือ ๆ
เราก็ลองลองดูเพราะว่าเหมือนกับตัวไอ้ตัวเอกสารนะที่เราบอกว่าเราไปทำกับอาจารย์มา เออ เราใช้ Python อืม เออก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบมีความรู้มากอะไรอย่างนี้นะ คือเราไม่ได้แบบเรียนจนเก่งอะไรแบบนี้นะ
อืมๆ
คือเราแค่รู้แบบพื้นฐาน พื้นฐานจริงๆอะแบบไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแบบเราลองลองดู
อืม <chuckles> อืม
แล้วทีเนี้ยเขาดันแบบ เขาดันเรียกเราไปสัมภาษณ์
อืม อืม ๆ
เขาสัมภาษณ์เราที่เนี้ยมันสัมภาษณ์สองรอบใช่ปะ
ครับ
คือรอบแรกอะก็คือเขาก็ให้แบบเราลองเขียนโค้ดดูนี่แหละ
อืม
เออก็เขียนได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็
อืม
ห้าสิบอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบแนวคิดของเราประมาณนั้นมากกว่า
อืม ดูแนวคิด
เขาบอกว่า
อืม
ถ้าสัมภาษณ์รอบแรกผ่านอ่ะ เขาจะให้โปรเจกต์มาทำ เออ
อ๋อ
ประมาณนั้น เออ แล้วเราอ่ะก็ได้โปรเจกต์มาทำ ก็แสดงว่ารอบแรกผ่านใช่ไหม ผ่านแบบงงๆมาก
อืม <chuckles>
<laughs> แล้วก็ได้โปรเจกต์มาทำ แต่ทีนี้เป็นโปรเจกต์ของแบบเหมือนกับใช้ Django ทำอะ
อืม
แล้วเราอะ
ใช้ Django อืม
แบบไม่รู้เรื่องเลยเลย
ไม่รู้เรื่อง เลย <chuckles> ต้องมาเรียนใหม่เอง
ไม่รู้เรื่องเลย ใช่
อืม
แบบเราไม่รู้ คือเรารู้แค่ว่าแบบ Django มันคืออะไรอะไรแค่นี้แบบ
อืม ๆ
เป็น framework หนึ่งที่แบบใช้ Python เขียนอะไรประมาณเนี้ย เรารู้แบบคร่าวๆ
อืม ๆ
รู้แค่ชื่ออะ
อืม
เขาบอกว่าแบบเฮ้ย ไปลองทำโปรเจกต์มานะอะไรเงี้ย เหมือนกับเขาก็ให้โอกาสเราอะ คือเขาก็เห็นแบบ
เออ
เขาเห็นความมุ่งมั่นของเราอะไรเงี้ย เขาเลยแบบเออเอองั้นงั้นลองไปทำมาว่าแบบทำได้ไหม เขาให้เวลาเจ็ดวัน
อืม อืม ๆ
ก็เออเหมือนกับโปรเจกต์เนี้ย มันเป็นมันมีทั้ง back ทั้ง front อะไรแบบเนี้ยแหละ ก็คือต้องทำหมดเลย เออ
อืม
แล้วก็แบบมานั่งเรียนใหม่ เออ แล้วทีนี้ก็ถามว่าทำเรื่องอะไรใช่ไหม คือเราก็ไป search นั่นแหละ ว่าแบบ Django มันแบบมีอะไรน่าสนใจบ้าง โปรเจกต์แนวไหนที่มันแบบจะเรียกอะไรดึงดูดอะ
อืม อืม
คล้องจองกับบริษัทที่แบบเราไปสมัคร แล้วก็คล้องจองกับความรู้ที่เรามีอะไรเงี้ย
อืม ๆ
เราก็ทำโปรเจกต์เอ่อเอ่อโลจิสติกใช่ไหมเออ
อืม ๆ
ประมาณแบบอีคอมเมิร์ซประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อืมแบบว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้จะขึ้น ขึ้นรูป ขึ้นรูปให้ ให้คนดูดูว่า เออ ประมาณไหน อ่า
แบบว่าเป็นเกี่ยวกับขาย component ของ landing gear อะไรเงี้ย
อืม อืม
ประมาณนั้นเออ ก็เหมือนกับว่าพอพอเราสัมภาษณ์รอบสองอ่ะ คือ คนที่สัมภาษณ์เราคือคนสัมภาษณ์เราเยอะมาก แบบ หลายคนอ่ะเจ็ดแปดคน
อืม เยอะ เยอะนะ เยอะ
ก็
<chuckles>
เยอะมากอ่ะก็เราเราเราทำเพราะว่าเหมือนกับเราก็ดูโปรเจกต์ที่มันคล้องจองกับ บริษัทที่เราจะไปทำอะไรประมาณเนี้ยเออเราก็เลือก
อืม
แล้วก็ ให้คล้องจองกับความรู้ที่เรามีด้วยเราก็ทำกับ
อืม
การ ขาย component เกียร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
ข้อมูลไม่จริงมากแล้วก็แบบสมมุติขึ้นมาอืม
อืมอืมอืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโปรเจกต์ที่นิกทำแล้วก็ได้งานนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยว อยากจะให้นิกนะครับ แนะนำสำหรับคนที่คือแบบมี skill อยู่แล้ว แล้วอยากจะไปสมัครงาน แต่รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ยังรู้สึกกลัวอะไรเงี้ย อยากจะให้นิกให้คำแนะนำหน่อย เพราะว่าตัวนิกเองก็ตอนไปสมัครงานเนี่ยคือ ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะเลยใช่ไหม แต่ก็ก็ไปลองดู เออ ก็ได้งานนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้นิกให้คำแนะนำหน่อย
ก็ เอ่อสำหรับคนที่มี skill อยู่แล้วเราแบบอยากให้ลองสมัครเลยเว้ยคือแบบ
อืม อืม
ไม่เป็นไรอะคือไม่ต้องกลัวแบบความผิดหวังอะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจนะ
อืม อืมอืม
ตอนแรกอะเรากันว่าเฮ้ยเราไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วเราจะไปสมัครอะ
เออเออ
แล้วเราเขาสัมภาษณ์แล้วแบบ เขาถามยากก็อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่เนี่ย เนี่ย ส่วนใหญ่จะกลัวตรงนั้นแหละ แต่ว่านิกนิกก็ไปลองดู
ใช่ ใช่เราแบบเราเราต้องลองอะเหมือนกับที่เราอะคิดนะว่า คิดก่อนอะเหมือนกับว่าเราเราหาข้อมูลก่อนตอนแรกอะพอเรากลัว
อืมอืมใช่ใช่เตรียมตัวก่อน อืม
เราก็แบบกลัวเราก็แบบหาข้อมูล เราก็หาข้อมูลว่าแบบเฮ้ยมันจะมีที่ไหนที่แบบใจดีใจดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันไม่เกี่ยวเลยนะ
<chuckles>
แรกกับเราทำด้วยเออแต่จริง
อืมอืมอืม
ไม่ต้องคือสมัครไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนกับคนส่วนใหญ่จะถามว่าเออ ต้องกี่เดือนถึงจะ
เออเออใช่
ใช่ไหมอย่างเราอะเริ่มจากศูนย์เลยแบบไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยคือเรากี่เดือนนะสองประมาณแบบ
ใช่ใช่ อืม
งานกับเอ่ออาจารย์ก็หลายเดือนอยู่แต่ว่าแบบพอที่จะศึกษาจริงๆอะมันแค่แบบประมาณสองสามเดือนอะไรแบบนี้
อืมอืม อืมสองสามเดือน อืม
สองสามเดือนแล้วแบบว่าคือนึกนึกออกปะแบบสองสามเดือนแล้วแบบเหมือน basic มากๆอ่ะเออแล้วเรา
อืมอืม
ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรอ่ะเออ แต่ว่า
อืม
มันต้องมันต้องลองคือเราจะได้รู้ว่าแบบเวลาไปสัมภาษณ์อ่ะ เขาต้องการแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าเหมือนกับ เราถ้าเราไม่ไม่ลองอ่ะเหมือนกับเราก็จะไปเรียนไปเรื่อยๆโดยที่แบบ
เออๆ ใช่
ไม่ได้มีหมายรอแค่ตัวเองเก่งอ่ะแต่ว่าพอพอเราไปทำงานจริงๆอ่ะมันก็ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ใหม่อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ลองแล้วก็ที่อยากให้มีก็คือเหมือนกับมีความคิดอะความคิดจะต้องแบบ positive หน่อยอะ
เออ ๆ คิดบวก อืม
เราเราบอกเลยนะว่าที่เราได้งานอะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะมันอาจจะมาจากโปรเจกต์เราอะแต่ว่าอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาดูที่แบบเอ่อทัศนคติดู
อืม อืม ๆ
แก้ปัญหาของเราอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เรื่องนี้สำคัญมาก
แบบ
อืม
แล้วก็แบบดูความมั่นใจของเราประมาณนั้นนะ
อืม อืม ใช่ ๆ
แล้วก็อย่าไปกลัวว่าแบบถ้าสมมติเขาถามว่าเฮ้ยน้องได้ React หรือเปล่าอะไรเงี้ย Database นี่เคยแบบ take course อะไรไหม
อืม
เราไม่เคยเรียนอะไรเลยไม่เคย
<chuckles>
เดทไม่เรียนอะไรเรียนอะไรของเรา
เออ อืม
แล้วก็ก็มี search หาอะไรเงี้ยของเราไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบไป take course อะไรอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเขาถามว่าแบบน้องรู้แบบ React หรือเปล่าเนี่ยทำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แบบคือเราก็ทำไม่เป็นอ่ะ <laughs> คือเราก็แบบเรารู้เราก็รู้แหละเราก็แบบเฮ้ยรู้รู้แต่ชื่ออะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยบอกคือเราอะไม่ไม่ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกอะไรเงี้ยรู้เรารู้มันคืออะไรอะแบบถ้าพี่ที่สัมภาษณ์เนี่ยจะให้หนูทำเนี้ยหนูก็ทำได้นะแต่ว่าแบบต้อง
อืม
take time หน่อยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อเออ ๆ อา
เออ ในหัวความจริงก็คือแบบ
<chuckles>
อะไรเงี้ย
เออ
เราต้องแบบมีวิธีการตอบของเราอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ๆ มีไหวพริบของเรา ใช่ไหม
แต่แต่ไม่ต้องฝึกอะไรขนาดนั้นนะ
อืม อืม ๆ
แค่แบบเออถ้าแต่ว่าบางเรื่องอะที่เราไม่รู้เราก็จะบอกว่าเราไม่รู้เออ
เออ ๆ บอกตรง
ไม่รู้จริงๆคือ
ๆอืม
บางทีอะเราจำได้เลยเราอะไม่ได้แบบศึกษาเรื่อง database ด้วยมั้งแบบเขาก็ถามว่าแบบเอ้ยเคยใช้อันนี้หรือเปล่าเคยใช้นั้นหรือเปล่าเราก็แบบเอ้ยไม่เคยอะไรเงี้ยยังยังไม่
อืม อืม
ไม่ไม่รู้เลยอะไรเงี้ยแบบไม่ไม่เคยเรียนเออก็บอกไปตรงๆแล้วก็ต้องต้องบอกแบบมั่นใจด้วยแบบเอ้ยไม่ไม่รู้อะไรเงี้ยไม่รู้คือไม่รู้ค่ะอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ว่าแบบอ๋อแบบเออไม่อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม อืม อ๋อ <chuckles> เออ
ประมาณนั้น
อา โอเค
แต่ว่าถ้าเป็นคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
อืม ครับผม อา ทีนี้สุดท้ายแล้ว ก็คืออยากให้คุณนิกเนี่ยฝากถึงคนที่กำลังสนใจอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วก็ไม่มีพื้นฐานเลยเหมือนนิกเลยนะครับ แบบอยากจะแนะนำยังไงว่า เออ ถ้าอยากจะเป็นเนี่ย อืม อยากแบบให้เริ่มเลยไหม หรือว่าอะไรงี้นะครับ
ก็จริงๆก็อยากให้ให้เริ่มเลยอ่ะเออ
อืม
แบบทำไปเลยแบบไม่ต้องกลัว
อืมใช่ อืม
จริงๆเพราะว่าเหมือนกับ coding อ่ะมันมันไม่ใช่แบบอุ้ยพี่เก่งพี่ทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่คือ
อืมอืม
คนมันต้องฝึกฝนอย่างโอมเนี้ยก็ฝึกใช่ไหมเออเราก็ไม่ได้
ใช่ ใช่
เราก็ไม่ได้แบบเฮ้ยใครมันจะเก่งมาแต่แรกแต่เกิด
อืม
นี่เออก็ต้องฝึก
ต้องฝึกใช่
ทำเลยแล้วก็แบบไม่ต้องกลัวสมัครไปเลยงานสมัครไปเลยก็แบบผิดหวังก็แบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอย่าไปเสียใจมากไม่ได้ก็ที่ใหม่มันมันอาจจะแบบ
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของเราอะไรเอ้ยเขาอาจจะเราอาจจะยังไม่เหมาะกับที่นี่ไม่เป็นไรไปที่ใหม่อย่างเงี้ยมันต้องมีที่เหมาะกับเราถ้าเราสู้อะยังไงก็ได้
อืม ใช่ อ่า
อืม
นี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนก็อยากจะให้ อ่า ทุกคนเนี่ยนะครับ ลองฟังคำแนะนำของคุณนิกดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ หรือว่าน้องๆ นะ ที่กำลังอยากจะสนใจนะครับ อยากจะไป อ่า สมัครงานเป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วก็รู้สึกว่ายัง คือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อนะว่าทุกคนเนี่ย อ่า มีศักยภาพมากพอนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนเลยที่แบบมาปรึกษาผมว่ามี skill ตรงนู้นตรงนี้แล้ว แต่ว่ามีอย่างเดียวคือกลัวนะครับ ก็เลยเนี่ยอยากให้ฟังคุณนิกว่าคือ นิกเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะเลย แต่ว่าก็แบบไปสมัครงานสุดท้ายก็ได้งาน ได้งานแบบโอ้โหดีมากเงินเดือนดีมากนะครับ จะเลี้ยงข้าวจานโอมอยู่ <laughs> นะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ <laughs> นะครับผมโอเคนะฮะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะฝึกเขียนโปรแกรมนะครับเป็นมือใหม่อย่างนี้นะครับแล้วอยากจะฝึกเพื่อที่จะไปอ่าหางานทำไปสมัครงานเป็นโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับก็นี่ครับตามคำแนะนำของคุณนิกเลยนะครับก็จะเห็นว่าคือบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างนะครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับถึงเราจะได้งานนั่นเองครับขออย่างเดียวเลยก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเราฝึกมาแล้วมั่นใจนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปสมัครงานเลยนะครับคือไม่ต้องไปรอว่าให้เราเนี่ยต้องเก่งสมบูรณ์แบบอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะได้ไปเรียนรู้จริงๆนะครับในงานจริงๆอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับก็ยังไงอยากจะเป็นแรงบันดาลใจกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเดินบนเส้นทางนี้อยู่นะครับโอเคครับทุกคนหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ